ค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ ตอนนี้นะคะคุณแม่นะคะกำลังจะเข้าไปในสวนนะคะ ด้านในนะคะ ไปหาคุณพ่อนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ คุณพ่อเขาก็ตัดหญ้าอยู่ด้านในนะคะ ก่อนที่จะไปสวนนะคะ คุณแม่ก็ต้องแต่งตัวก่อนค่ะ ปกปิดนะคะใบหน้าของเรานะคะ เพื่อป้องกันแสงแดดค่ะนะคะคือจะบอกว่าตอนนี้นะคะ คือแดดแรงมากนะคะ แล้วก็ร้อนมากๆด้วยนะคะอ่าคุณแม่ก็เลยเอาเสื้อนะคะมา ปิดแบบนี้ค่ะนะคะ ทุกคนเออนะคะ ก็นี่ค่ะ คุณแม่ก็เตรียมนี่ไปด้วยค่ะนะคะ น้ำนะคะ แล้วก็ มีดนะคะ แล้วก็มีพวกผง ผงชูรส ถ้วยอันน้อยน้ำ แล้วก็พริกป่น น้ำปลานะคะเออขาดน้ำปลาร้านะคะ เดี๋ยวจะไปเอาน้ำปลาร้าข้างล่างนะคะ ไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะ อุปกรณ์วัสดุทั้งวัตถุดิบทั้งหมดนี่ที่เตรียมไปนี่คือ เป็นวัตถุดิบที่จะเอาไปกินมะม่วงนะคะคุณแม่จะเอาไปทำเป็น น้ำจิ้มมะม่วงค่ะ เพราะว่าด้านในนี้นะคะ มันจะมีมะม่วงนะคะ ที่มันออกลูกนะคะ เดี๋ยว พอไป เจอคุณพ่อเสร็จนะคะ เดี๋ยวคุณแม่นะคะ ก็จะปรุงนะคะ น้ำพริกนะคะ ที่จะกินกับมะม่วงนะคะ แล้วก็นั่งกินกับคุณพ่อค่ะนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเลยนะคะ ทุกคนนี่ ไปค่ะ ดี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 นี่ นี่ค่ะท่านผู้ชมนะคะ มีกะปินะคะ แล้วก็มีปลาร้าด้วยนะคะ นี่ค่ะ พร้อมค่ะ เดี๋ยวเราไปหาคุณพ่อกันเลย ท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ คุณแม่ก็ได้เดินมาถึง ด้านในสวนแล้วนะคะ แต่ยังไม่ถึงจุดที่คุณพ่อตัดหญ้าอยู่นะคะ ค่อยๆเดินไป นู่นจ้า คุณพ่ออยู่นู่นค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราก็จะ มาอยู่ในส่วนของสวนด้านในนะคะ ตรงขอบบ่อนี้นะคะ เพราะว่าจะมา เดินระบบท่อนะคะ แล้วก็มาตัดหญ้าค่ะ คุณพ่อเขาจะตัดหญ้านะคะ ที่เหลือนะคะ ขอบบ่อ ตรงนี้นะคะ นี่ นี่เหลือแค่ช่วงนี้นะคะ นอกนั้นก็คือ ตัดหมดแล้วนะคะ อัตตายืนแลบลิ้นอยู่ตรงนู้นพ่อ โบกไม้โบกมือหน่อย
ครับ
เออ
เราไปรับแม่ไป
นะ พ่อตรงนู้นร้อนไหม
นี้ก็เย็นสบายอยู่ครับเดี๋ยวนี้ตัดไปถึงต้นไผ่ก็เย็น
โอเค
นี่ก็เย็นอยู่ไม่ร้อนหรอก
ท่านผู้ชมตรงนี้คือมันจะ มันจะมีลมมากกว่านะเออแล้วลมตรงนี้ก็คือเย็นนะ เนี่ยเนี่ยลมตรงเนี้ยเย็น อืม เนี่ย เพราะมันจะมีลมพัดที่มา จากทางทุ่งนานะคะ เดี๋ยวนั่งตรงนี้ดีกว่า คนเพราะว่าตรงนู้นคุณพ่อตัดหญ้าอยู่นะคะมันอันตรายนะคะ เดี๋ยวนั่งกินมะม่วงตรงนี้ดีกว่า เย็นดี ดูนะคะท่านผู้ชมคุณพ่อกำลังตัดหญ้าอยู่นะคะ ที่จะไปนั่งกินมะม่วงนะคะคุณแม่จะพาท่านผู้ชมไปดูคุณพ่อนะคะตัดหญ้าก่อนนะคะ ค่ะคุณพ่อมาตัดหญ้ามุมนี้นะคะ เสียงมันดังนะคะท่านผู้ชม เข้าไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้นะคะถ่ายได้แค่ตรงนี้ค่ะ อัตตาไปไหนก็ไม่รู้นะคะตอนนี้ ลงเล่นน้ำหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ก็ต้องอันนี้เป็นจุดปั๊มน้ำนะคะ เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วนะคะก็จะลงพวกฟักทอง ลงผักนะคะแล้วก็ลงมะละกอนะคะ อ๋ออาตา เออาตาไปไหนมาเฮ้ยท่านดูท่านผู้ชมดิ อาตาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนนี่ดูกล้องดูกล้องเอ๊สวัสดีครับผมโอ้ แล้วพ้นทุกข์ไปไหนอ่ะฮะพ้นทุกข์ไปไหนโอ้ ท่านผู้ชมดูเล่นใหญ่แล้วเด้อ พ้นทุกข์ไปไหนฮะป้าพ้นทุกข์ไปไหนลูก อาตานั่งลง อาตานั่ง อาตานั่ง อาตานั่งอาตานั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาตานั่งลงนั่ง นั่งนั่ง นั่งนั่งก่อนนั่งนั่ง อาตานั่ง ดูท่านผู้ชมดู เขาอยากเล่นนะคะนั่ง นั่งไปนั่งมางับคอ โอ้ย ไม่ไหวแล้วท่านผู้ชมต้องลุกละ เดี๋ยว ไปวิ่งเล่นไหนมาไม่รู้เมื่อกี้ โอเคค่ะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวให้คุณพ่อนะคะเขาตัดหญ้าอยู่ตรงนู้นก่อนนะคะเดี๋ยวคุณแม่นะคะจะไปนั่งรอคุณพ่ออยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงจุดที่คุณแม่นะคะเอา อ่า วัตถุดิบนะคะ ของการแบบว่ากินมะม่วงนะคะวางนะคะตรงนู้นนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวจะไปรอตรงนู้นค่ะเดี๋ยวให้คุณพ่อตัดหญ้าเสร็จนะคะเดี๋ยวก็มากินมะม่วงด้วยกันค่ะ ไปแล้ว พ่อระวังนะพ่อ อ่ะ นี่ คุณแม่วางไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็นั่งกินตรงนี้ค่ะ คุณพ่อก็อยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวให้คุณพ่อตัดหญ้าเสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมานั่งกินมะม่วงด้วยกันค่ะ เดี๋ยวคุณแม่นั่งรอตรงนี้ก่อน นั่งรอกับอัตตาตรงนี้แหละ ผมตอนนี้นะคะคุณพ่อนะคะเขาหยุดตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวคุณแม่นะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะไปดูว่า คุณพ่อทำอะไรอยู่นะคะหลังจากที่ อ่าหยุดเครื่องตัดหญ้าแล้วนะคะ เพราะว่าตอนที่คุณพ่อตัดหญ้าอยู่เนี่ยนะคะคุณแม่นะคะเข้าใกล้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอันตรายนะคะ แต่ตอนนี้ คุณพ่อหยุดตัดแล้วนะคะ แต่ว่าคุณพ่อกำลังทำอะไรอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนี่คือหญ้าที่คุณพ่อตัดกองนะคะไว้นะคะ นี่เห็นไหมคะกองเบ้อเร่อเลย นี่ก็จะเป็นจอมปลวกเก่านะคะ โหจอมปลวกใหญ่มากเลยค่ะ อยู่ตรงต้นมะพร้าวนะคะ จอมปลวกเนี่ยเราก็จะไม่ทำลายนะคะท่านผู้ชมเรามีจอม ถ้ามันมีจอมปลวกที่ไหนนะคะเราจะไม่ทำลายไม่ขุดไม่อะไรเขาเนาะเพราะว่าเขามี มีปลวกนะคะแบบเป็นแสนๆเป็นล้านๆตัวค่ะนะคะเราไม่ไปเบียดเบียนเขานะคะเราจะปล่อยเขาไว้อย่างเงี้ยค่ะและถ้าเราจะปลูกมะละกอหรือปลูกผักเราก็เว้นเอานะคะ และนี่ก็คือสภาพนะคะที่คุณพ่อตัดหญ้าเสร็จแล้วนะคะมันเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวคุณพ่อก็น่าจะมาตัดอีกรอบหนึ่งนะคะ คือจะบอกว่าหญ้ามันเยอะมากนะคะแล้วก็มันสูงมากทุกคน อืม เดี๋ยวเราไปดูด้านในค่ะ โหอัตตา พ่อ หนูอยู่นี่ หนูอยู่นี่ พ่อบอกมือท่านผู้ชมหน่อยแล้ว ท่านผู้ชมคุณพ่ออยู่ในดงอยู่อันนี้จะเป็นต้น อันนี้จะเป็นดงของเอ่อไม้ไผ่นะคะ นี่เห็นไหมคะกอใหญ่มากนะคะ พ่ออัตตามันดมแปลกๆนะพ่อ
เขาก็อย่างนั้นแหละ
เออพ้นทุกข์ไปไหนอ่ะ
ไม่มาครับ
เนี่ย
พ้นทุกข์กลับพักผ่อนครับ
อืมเขาเห็นว่ามันจะมี ที่ชาวบ้านเห็นบอกว่ามันมีงูจงอางมันมีอยู่แถวเนี้ยท่านผู้ชม ส่วนหนึ่งคุณแม่ที่ไม่กล้าเข้ามาก็ส่วนหนึ่งก็คือกลัวงูจงอางนี่แหละ แต่บอกเจ้าที่เจ้าทางว่าไม่ต้องมานะ เราเราเราต่างคนต่างอยู่นะเราก็กลัวเจ้าเจ้าก็กลัวเรา เราจะไม่มาแบบทำร้ายกันเนาะ ก็คุณแม่ก็บอกเจ้าที่เจ้าทางที่นี่แล้ว เนี่ยท่านผู้ชมอันนี้อีกกอหนึ่ง กอไผ่มันจะมีสองกอนะคะ นี่เห็นไหม นี่กอหนึ่งกอสองนะคะกอนี้ใหญ่สุดค่ะ โอ้ใหญ่มากเลยทุกคน งูท่านผู้ชมมีใครมีความรู้มั่งงูมันชอบอยู่ในกอไผ่หรือเปล่า หรือเปล่ายังไง เนาะแต่ว่ากอนี้ใหญ่มากนะคะ อืม นี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นไผ่อะไรพ่ออันนี้ไผ่อะไรพ่อ
ครับ
ไผ่หวานเหรอ
ไผ่หวานครับ
เหรออืม ไผ่หวานคุณพ่อบอกท่านผู้ชม
หน่อเล็ก
นี่ก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้านะคะ ที่คุณพ่อวางไว้นะคะ แต่นู่นค่ะท่านผู้ชมคุณพ่ออยู่ใน ป่านู่นนะคะนะคะ ไปดึง เอ่อ คือคุณแม่จะบอกท่านผู้ชมนะคะ เมื่อกี้คุณแม่ถอยออกมารอบนึงนะคะ หลังจากที่ ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะ เพราะว่าเมื่อกี้อาตานะคะเขาเดินวนอยู่ตรงกอไผ่นะคะอาตาเขาวนไปวนมานะคะ ไม่รู้ว่าเขาเจออะไรในกอไผ่ค่ะท่านผู้ชมนี่กอไผ่กอเนี้ยค่ะ เมื่อกี้คุณแม่กำลังจะพูดถึงคุณพ่อนะคะเขาอยู่ตรงต้นมะพร้าวตรงนู้นค่ะ เขากำลังดึง ก้านมะพร้าวนะคะ ลงจากต้นนะคะอืม เนี่ยค่ะ เมื่อกี้คุณแม่นะคะ ก็เลยแบบถอยไปดู ลาดเรานะคะ อ่า ข้างนอกนะคะ ตรงนี้แป๊บหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คุณแม่ก็เดินเข้ามา ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เนี่ยก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนว่าตอนเนี้ยนะคะ มีอะไรในกอไผ่ตรงเนี้ยค่ะ อัตราเข้าถึงดูแบบหวาดกลัวนะคะ แล้วก็แบบเหมือนเดินวนแล้วก็แบบเหมือนเขาเรียกอะไรนะคะดูชมแบบเข้าไปใกล้แล้วก็ถอยเข้าไปใกล้แล้วก็ถอยอะไรเงี้ย อืม ไม่มีพ้นทุกข์มา ฮะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ย เดี๋ยวคุณแม่ต้องแบบไม่ประมาทด้วยเหมือนกันนะ อืมพ่อระวังตัวด้วยพ่อ พ่ออย่าประมาทเด็ดขาดเลยนะ คุณพ่อดึงก้านมะพร้าวอยู่ตรงนู้นนะคะท่านผู้ชม มันต้องดึงก้านมะพร้าวลงก่อนนะคะ ไม่งั้นมันจะตัดหญ้าไม่ได้นะคะ อืม คือบางท่านก็ บอกว่าทำไมคุณแม่ไม่ช่วยคุณพ่อนะคะ คือจะบอกคุณแม่นะคะ จะเข้าไปช่วยคุณพ่อแล้ว โดนคุณพ่อไล่ออกมาค่ะนะคะ ไล่ออกมาว่าไม่ให้เข้าไปยุ่งค่ะ ทุกคน อืมเขารำคาญตาค่ะทุกคน เออ เนี่ยคุณแม่ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นดีกว่าท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยว ไปถ่ายคลิปนะคะ คุณพ่อนะคะ ตรงมุมนู้นให้กับท่านผู้ชมได้ดูดีกว่า คุณแม่นะคะ จะไม่เดินเลาะตรงนู้นนะคะ แต่คุณแม่จะเลาะตรงนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม คุณพ่ออยู่นี่ค่ะ พ่อตรงนี้หนูเข้าไปได้ไหม
ได้
นี่ ผู้ชมคุณแม่ออกมาถึงนี่แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นจุดนะคะ ที่คุณพ่อนะคะ เคยตัดหญ้า แล้วนะคะ อืม แต่ว่ามันก็ยังมีหญ้านะคะแซมๆออกมานะคะ เดี๋ยวคุณพ่อเขาจะมาตัดอีกรอบหนึ่งนะคะ โดยใช้ด้ายเอ็นนะคะ แต่ว่า มุมนี้นะคะ ยังไม่เคยตัดค่ะ ต้องใช้ใบมีด อย่างเดียวนะคะ โอ้โห ท่านผู้ชมดูสิ เนี่ยถ้าไม่ดึงออกนะคะเนี่ย มันจะ ตัดหญ้าไม่ได้นะคะ เดี๋ยวดึงไว้ได้เดี๋ยวคุณพ่อเขาก็จะโยนลงบ่อค่ะ
เราจะไม่ให้ เอาไว้เป็นที่อยู่ปลา
คุณพ่อ
มาก่อน แล้วก็จะมีคนลงไปเอามะพร้าว
ใช่ มะพร้าวคุณพ่อก็โยนลงบ่อนะคะ ให้มัน
แล้วก็จะมีใครไม่รู้ไปเอา
ลอยในน้ำย่อยสลาย ดู <laughs> อัตตามีความสุขนะคะ อัตตาพ่อโยนมะพร้าวลงบ่อแล้วนะ ไปลงไปเอาไป ไปเลย ไปลูกไป ลงไปเอาแล้ว อืม พ่อหนูเตรียม เอ่อ อุปวัสวัตถุดิบอะพ่อ
ทำไม
พริกกับปลาร้ากะปิผงนัวมาไว้กินมะม่วงกันอะ
เอาดิ
เดี๋ยวรอให้พ่อตัดหญ้าเสร็จก่อน
เยอะแยะเลยอ่ะ
ใช่มะม่วงเหรอ
นู่น
เออ
นู่น
เดี๋ยวค่อยเก็บ อุ้ยมันมีน้ำด้วยนะพ่อ
ไม่มี
ว่าแล้ว เสียงจอมแจมจอมแจม ท่านผู้ชมดูลูกชายอัตตาลงไปนู่นแล้วค่ะ ดู <laughs> นี่อีกหน่อยนะคะเขาก็จะเข้ามานะคะแล้วก็โดดลงน้ำแล้วก็ไปเอามะพร้าวขึ้นมาค่ะ อืม หนูเอาน้ำมาให้พ่อด้วยนะพ่อ
ครับ พวกนี้มันตัดโดนแล้วมันใบมีดมันจะหัก
อืม อันตราย อือหือมันจะมี วิอัตตา ตาเอามา ตอนนี้นะคะคุณแม่ต้องรีบเดินออกมาแล้วนะคะเพราะว่าคุณพ่อนะคะเขากำลังจะติดเครื่องตัดหญ้าค่ะ ออกมาก่อนค่ะ อัตตานะคะเรียก เรียกอัตตาออกมาด้วยนะคะแต่อัตตาไม่ยอมออกมา มัวแต่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> มัวแต่วิ่งคาบลูกมะพร้าวอยู่นั่นแหละ คุณพ่อนะคะเขาเอากิ่ง เขาเรียกว่าเอาก้านนะคะ เอ่อมะพร้าวนะคะลงบ่อเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วตอนนี้ก็กำลังจะตัดหญ้าต่อค่ะ คุณแม่ต้องรีบหนีออกมาก่อน อันตราย มานั่งอยู่ ตรงจุดเดิมนะคะ คือจุดที่ จะนั่งกินมะม่วงค่ะ อ่านี่ค่ะ โอ้ ตรงนี้ปลอดภัยสุดค่ะ ร้อน ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณพ่อก็ได้ออกมาจากการตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะมากินมะม่วงค่ะ นี่คุณแม่ก็ กำลังจะปรุงน้ำพริกมะม่วงนะคะ ใส่กะปินะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องใส่กะปิค่ะเพราะใส่เยอะไหมกะปิอ่ะ
โอ้ยเจ็บ พอดีอะแม่ใส่เยอะเกินไปมันจะเค็มครับ
อ่าโอเค ใส่สองช้อนนะคะ นี่ แล้วเสร็จต่อไปนะคะ เราก็ใส่พริกค่ะ เอา เผ็ดแบบสับๆไปเลยนะคะท่านผู้ชม ผงนัวค่ะ ใส่ลงไปหมดเลย เพราะว่ามันใกล้จะหมดแล้ว เสร็จนะคะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าก็เหลือนิดเดียวนะคะ ใส่ลงไปหมดเลย
มาดูมัน
อัตตาเป็นอะไรเนี่ยกับพ่อเนี่ยฮะ ท่านผู้ชมคุณแม่ลืมเอาช้อนมา มาพ่อมาใกล้ๆแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ก็ กุเลกุเลนะคะ กุเลกุเลเอ่อ ลืมเอาช้อนมาได้ไงวะ
ดูมันทำ
กุเลกุเล
ไม่มีแล้ว รองเท้าบูทพ่อเสียหมดแล้ว
กะปินะคะ ให้มัน ไอ้นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ท่านผู้ชม ขอโทษนะคะ ที่แบบว่าเราต้องกินแบบลูกทุ่งนะ ข้ามันลูกทุ่ง นี่ทำเป็นช้อน นะพ่ออะ ในกล้องเห็นชัดไหม
ไม่สั่น
เนี่ยท่านผู้ชมดูมาพ่อ มาใกล้ๆเลย
อืม
อืมมีปลาร้านะคะ มีกะปินะคะพริกป่นนะคะ แล้วก็มีผงนัวนะคะ
ไม่เอาปลาจ่อมมาด้วย
อืมปลาเจาะลืมอ่ะพ่อไม่ได้บอกหนูอ่ะ นี่ค่ะ
ร้อนๆอย่างเงี้ย
บี้นะคะ บี้กะปินะคะท่านผู้ชมให้มัน แตกตัวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้น้ำพริกนะคะ แบบจิ้มกับมะม่วงแบบนี้ค่ะ
อืม
เดี๋ยวชิมให้ท่านผู้ชมดูก่อนไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้วนะคะนะ
ครับมันจะเค็ม
เพราะน้ำลายแตกทำไมอ่ะ
เจ็บมาแม่อาตากัดพ่อเนี่ย
อืม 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 นะ มาใกล้ๆป่ะเดี๋ยวชิมให้ท่านผู้ชมดูก่อน มะม่วงก็เก็บมาจากสวนนะคะ อืม อืม วางงี้ มาพ่อมามากินด้วยกันเร็ว ค่ะตอนนี้เราสองคนตายายนะคะ ก็นั่งกินมะม่วงแล้วค่ะ อืม
ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่ามะม่วง
อร่อยพ่อมันเป็นมะม่วงแบบ เนี่ย
พอดีอ่ะ
อืม พ่อกินยั่วๆท่านผู้ชมหน่อย
อืม
พ่อถือขึ้นมา พ่อพ่อแบบนี้ทำแบบนี้ให้ท่านผู้ชมดู ไม่ให้ท่านผู้ชมดูน้ำพริกด้วยอืม อ่ะ ดูกล้องดูกล้อง กินยั่วให้ท่านผู้ชมน้ำลายไหลด้วย
มันดูไม่ได้
<coughs> ดู
อ่า
อัตตา ตาอยากกินด้วย
อ่า
อ่ะ อือหือ
อืม
ท่านผู้ชมดูกะปิ นี่ อือหือ
อ่า โห
อยู่ไฮอยู่นาคือเก่านั่นแหละ
อย่างคือ
อืม บ้านๆนะคะ อืม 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 ทำอะไรอย่างนี้ท่านผู้ชมจะได้เห็นอ่ะ จบกล้องเหรอ อืม
ลูกไม่ต้องเลย
อืม
หนีหลบกล้อง
อืมหลบกล้อง
หลบมาอยู่ข้างหลังพ่อดูมันทำ
นี่ท่านผู้ชม นี่นะคะกินต่อกินต่อค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะแบตโทรศัพท์คุณแม่มันร้อนนะคะอืม
อืม
อือพ่อ หนูต้องการแบบว่า <laughs> อยากให้ทุกคนน้ำลายไหลพ่อเข้าใจไหม หนูอยากให้ทุกคนน้ำลายไหลไปด้วย อือหือ <coughs> อืม อะไรมาอากา
อ่า
อืม คุณพ่อมีแรงทำงานเลย มันเป็นมะม่วงอะไรพ่อรีวิวหน่อย
มะม่วงมหาชนกครับ ตอนดิบเขาจะเปรี้ยวนะครับ แต่สุกมาเขาหวานมาก
อื้อหือ
มีทองดำด้วยนะครับแต่คุณพ่อไม่รู้ว่าเล็กๆอย่างนี้มันจะเปรี้ยวไหม แต่ถ้าเขามี เขาเรียกว่าแก่แล้วอ่ะมีเข้าเขาอ่ะครับเข้าเขาคือเริ่มแก่ เขาจะมันนะทองดำ
เนี่ยชีวิตต้องสู้สองตายายนะคะ แต่คนที่แต่แต่คนที่สู้กว่าอยู่ตรงนู้นค่ะ
บริการพ่อหลับตารอ
อืม
รอพ่อไปตัดหญ้าเขาไปเฝ้า
ค่ะ
เนี่ยเวลาพ่ออยู่ไหนเขาก็จะนั่งนั่นน่ะ เฝ้า เป็นห่วง
พ่อ พ่อเอามาใกล้ๆอีกพ่อพ่อยื่นมือแม่นาคมาให้ท่านผู้ชมดูหน่อย พ่อก้มลงท่านผู้ชมจะได้เห็นเออตอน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 เราจิ้มอ่ะ
หืม
ตอนที่เราแบบว่า
เหรอ
อ๋อ
เนี่ย พ่อกินอย่างนี้
อืม
อืม
ดีนะพกน้ำมาด้วย อือหือ เดี๋ยวนี้ตัวใครตัวมันนะ เก็บมาสองลูกใช่ไหมคะ
ครับ พอละ มากกว่านี้ไม่ไหว
อ๋อเขือ
ตัด หญ้าไม่เสร็จอ่ะ
อืม อือหือ
ไป
ท่านผู้ชมน้ำพริกเหลือ
ไป
เดี๋ยวเก็บไว้กินรอบสอง
ยังมีรอบสองอยู่เหรอ
ใช่ โอเคนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณพ่อนะคะเขากินเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเขาก็จะ
ไปตัดหญ้าต่อครับ
ประหยัดตัดหญ้าต่อค่ะนะคะอืมก็
มันเหลืออีก ช่วงเดียวครับ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้ว
นะคะแล้วก็ยังไงก็ติดตามกันคลิปหน้านะคะมาดูกันว่าคุณพ่อตัดหญ้านะคะในส่วนของตรงนู้นนะคะเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็จะเริ่ม ลงมะละกอนะคะแล้วก็ลงฟักทองนะคะก็ลงผักอื่นๆนะคะยังไงก็ติดตามกันเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะกับชีวิตเราสองคนตายายนะคะชีวิตที่
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ฉันกำลังสร้างอย่ามองข้ามฉันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะลงมะละกอก่อนถ้าระบบน้ำเสร็จค่อยลงฟักทอง
ใช่ค่ะนะคะชีวิตมันไปเรื่อยๆทุกคนนะคะก็ค่อยๆเติมค่อยๆแต่งไปเนาะให้มันสมบูรณ์ใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับ
กับอายุ <laughs> อายุก็ ชราลงไปทุกวันนะคะอืมโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะโชคดีค่ะทุกคนรักทุกคนนะคะดูแลสุขภาพด้วยค่ะบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ
นี่ นี่เหลือไว้ค่ะเหลือไว้ค่ะนะคะโอเค
เดี๋ยวจะชิมทองดำ
ใช่
เดี๋ยวกลับมาพ่อตัดหญ้าเสร็จพ่อกลับมาพ่อลองชิมทองดำดูว่าเปรี้ยวหรือว่า
ใช่
กลมกล่อม
โอเคบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
เจอกันค่ะ ไปพ่อ